จุดเริ่มต้นสงครามแร็กนาร็อกโลกิมีลูก 3 คน โอดินได้รับคำพยากรณ์ว่าลูกทั้ง 3 จะนำมาซึ่งหายนะ ที่จะกวาดล้างเหล่ายักษ์และทวยเทพให้หมดสิ้นไป โอดินจับแยกลงทะเล ไปเฝ้านรก และให้คนแคระล่ามไว้ทำให้โลกิแค้นมากบาลเดอร์ ลูกของโอดิน ฝันว่าตัวเองกำลังจะตาย ผู้ล่วงรู้อนาคตได้คำตอบว่าตายแน่ๆ โอดินให้สิ่งมีชีวิตทั้งหมดสาบานว่าจะไม่ทำร้ายลูกของตน ยกเว้นต้นไม้ต้นหนึ่ง โลกินำต้นไม้มาทำหอก แล้วไปหลอกโฮเดอร์ พี่น้องที่ตาบอด ลองโยนสิ่งนี้ใส่พี่ชายแค่ล้อเล่นขำๆ โฮเดอร์ที่มองไม่เห็นก็เลยพุ่งหอกใส่พี่ชายบาลเดอร์ก็ได้ตายเหมือนกับลางบอกเหตุของตัวเอง ผู้เป็นแม่จึงตามไปที่นรก ดันไปเจอกับลูกของโลกิ และให้เงื่อนไข ถ้าทุกคนร้องไห้กับบาลเดอร์ เขาจะยอมคืนบาลเดอร์ให้ สุดท้ายแล้วมียักษ์หนึ่งตนที่ไม่ยอมร้องไห้ และยักษ์ตนนั้นคือโลกิ ทุกคนรู้ว่าโลกิเป็นต้นเหตุของการสูญเสียในครั้งนี้ โดยลงโทษให้โลกิต้องทรมานกับพิษงู โลกิประกาศว่าเขาจะอยู่ข้างเหล่ายักษ์แน่นอน และเมื่อโลกิพ้นจากพันธนาการ มหาสงครามแร็กนาร็อกก็ได้อุบัติขึ้น